สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน IT 24 ชั่วโมงกันค่ะ ในปัจจุบันนี้บริการอย่างหนึ่งที่เป็นที่นิยม แล้วก็เป็นที่แพร่หลายกันก็คือบริการประเภท cloud นะคะ ซึ่งบริการประเภทนี้ก็คือระบบที่ทำงานประมวลผลแทนที่จะทำที่เครื่องเราเอง ก็ไปทำบนเซิร์ฟเวอร์ในอินเทอร์เน็ต ซึ่งนิยมใช้หลายด้านด้วยกัน เช่น ฝากเก็บข้อมูล แชร์แบ่งปันข้อมูล และประมวลผลข้อมูลด้วย ซึ่งก็มีบริการมากมายหลายอย่างในปัจจุบัน และหนึ่งในบริการนั้น IT 24 ชั่วโมงก็เคยนำเสนอไปแล้วนะคะ กับบริการ Cloud Sync นั่นเองค่ะ และบริการประเภท cloud อย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราไม่ต้องกังวล แม้จะลืมแฟลชไดรฟ์ไว้ที่บ้าน เหมือนมีไฟล์ติดตัวไปทั่วทุกมุมโลก ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต นั่นก็คือบริการประเภท Dropbox นั่นเองค่ะ สำหรับบริการ Dropbox นี้นะคะ ก็คือบริการที่เหมือนกับมีกล่องวิเศษกล่องหนึ่งค่ะ ที่ช่วยให้ไฟล์ของคุณเหมือนกับติดตัวไปทุกที่ทุกเวลาทั่วทุกมุมโลก ช่วยให้สามารถนำรูปภาพเอกสารหรือวิดีโอติดตัวไปด้วย ได้ทุกที่และก็ไปเรียกใช้ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการ ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต และเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรืออัปเดตไฟล์ที่เครื่องไหน ไฟล์นั้นๆก็จะถูกอัปเดตอัตโนมัติให้ตรงกันในทุกๆ เครื่อง ไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆของเราที่ใช้ล็อกอินตรงกันด้วยนะคะ นั่นก็เพราะว่า Dropbox นี้เชื่อมโยงข้อมูลที่มีอยู่ในสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเข้ากับเซิร์ฟเวอร์จัดเก็บข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าหากเราไม่ได้ install โปรแกรม Dropbox ลงในเครื่องของเรา ก็ยังสามารถเข้าถึงไฟล์ที่เราเก็บไว้กับ Dropbox ได้อยู่ดี ผ่านทางเว็บไซต์ dropbox.com ค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่เก็บไฟล์เท่านั้นนะคะ แต่เรายังสามารถเลือกแชร์ไฟล์ของเรากับเพื่อนหรือคนในครอบครัวเราได้ เช่น อยากจะแชร์ให้คุณแม่ได้ดูภาพหรือวิดีโอที่เราไปเที่ยวมา ขณะที่อยู่ต่างประเทศก็ทำได้ และที่ดูจะมีประโยชน์ต่อการทำงานหรือการเรียนก็อย่างเช่น การแชร์ไฟล์ เอกสาร ภาพหรือว่าวิดีโอกับเพื่อนร่วมทีมของเราเป็นต้นค่ะ Dropbox นี้นะคะเป็นบริการที่รองรับทุกระบบปฏิบัติการค่ะ ซึ่งก็รวมไปถึงระบบปฏิบัติการบนโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบน BlackBerry iPhone Android หรือว่า Symbian ถ้าหากใครสนใจอยากจะลองโหลดไปใช้ดูก็ไปกันที่ dropbox.com นะคะ เพื่อสมัครและโหลดโปรแกรมมาติดตั้งบนเครื่อง สำหรับพื้นที่เก็บข้อมูลแบบไม่เสียตังค์อยู่ที่2 กิกะไบต์ค่ะ ถ้ามากกว่านั้นเริ่มเสียเงินแล้วนะคะ ซึ่งถ้าหากว่า2 กิกะไบต์ไม่พอยังอยากใช้ฟรีอยู่ ก็แค่ชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงมาสมัคร Dropbox หรือว่าทำตามหน้าภารกิจต่างๆ ในหน้า Get Started ก็จะได้มาเพิ่มอีกเช่นเดียวกันค่ะ และคราวนี้นะคะ ก็คงไม่ต้องมานั่งกังวลอีเมล ไฟล์ต่างๆ หาตัวเองอีกต่อไป เชื่อว่าหลายคนทำอยู่ใช่ไหมคะ หรือแม้แต่ลืมแฟลชไดรฟ์ไว้ที่บ้านก็ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปค่ะ และติดตามอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของรายการที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ